ว่ากันว่านะครับมินาโตะเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะต่อกรกับเพนทั้งกลุ่มได้เฮ้ยเพนมันตึงขนาดนั้นเลยเหรอมินาโตะรุ่นสี่เลยนะกราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นของเรื่องนารูโตะอีกแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเรื่องนารูโตะเนี่ยเป็นเรื่องที่ฮอตฮิตยอดเยี่ยมมากเลยนะครับที่มีแต่คนขอเข้ามานะครับในช่องของเรานะครับก็มีแต่ขอแบบเฮ้ยพี่ครับพี่ขอนารูโตะหน่อยเรื่องนารูโตะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับคือเรื่องนารูโตะเนี่ยเยอะมากนะครับใต้คอมเมนต์นะฮะอะไรอย่างนี้เราเนี่ยก็จะจัดให้ตามคำขอที่พากันขอเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนไหนนะครับทุกคนที่ขอมาแล้วยังไม่ได้นะครับเป็นเดือนหรือว่าเป็นสัปดาห์หลายสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับพี่เนี่ยก็ต้องกราบขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะครับกราบขออภัยอย่างสูงเลยนะครับช่วยรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคลิปเนี่ยออกวันละคลิปนะครับผมนะฮะไม่ได้ออกทีละ สามสี่ คลิปต่อวันเนาะแต่ก็จะทยอยทำให้ทุกคนจริงๆนะครับแน่นอนนะครับสามารถคอมเมนต์เพื่อย้ำเตือนสติแอดมินได้เลยนะครับเพราะว่าตัวคอมเมนต์ของน้องๆนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสามารถคอมเมนต์ย้ำเตือนกันได้เลยนะครับทุกคนนะฮะวันนี้เนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่านะครับมีคนเนี่ยขอมาว่านะครับ
พี่ครับเอ้ยผมขอมินาโตะปะทะกับเพนทั้งกลุ่มหน่อยครับ ไม่รวมนางาโตะนะพี่นะ ผมว่านะมินาโตะโดนเซ็ตย่อแน่
โอเคนะครับในเมื่อขอกันเข้ามาแล้วนะครับพี่เนี่ยก็จะจัดให้นะครับโดยการเรียบเรียงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจากเมะและมังงะทั้งหมดจากเรื่องนารูโตะนะครับโดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับจะไม่เอามาจากเว็บ Wiki Battle นั่นเองนะครับทุกคนนะฮะจะเอามาจากตามตัวของเมะและมังงะเรื่องนี้เลยนะครับทุกคนนะอันดับแรกเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ตัวละครมินาโตะนั่นเองนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์เพนทั้งหกทั้งตี้นะครับผมนะฮะมินาโตะเนี่ยนะครับเป็นนินจาเนี่ยที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากนะครับในการใช้วิชานินจาต่างๆของเขานะครับความสามารถของเขาเนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างมากนะครับสำหรับคู่ต่อสู้เลยนะครับผมนะฮะฉายาที่น่าหวาดกลัวในหมู่ศัตรูของเขาก็คือนะครับประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะนั่นเองนะครับเรียกได้ว่านะครับศัตรูเนี่ยถ้าได้ยินคำนี้ปุ๊บนะครับจำเป็นต้องหนีเลยทีเดียวนะครับความสามารถวิชานินจาต่างๆของมินาโตะเนี่ยก็จะมีนะครับคาถาอัญเชิญนะครับแน่นอนนะครับเป็นการอัญเชิญกบยักษ์นั่นเองนะครับอย่างกาบาบุตะหรือตัวอื่นมาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมินาโตะเนี่ยสามารถอัญเชิญมาได้แน่นอนนะครับเขาทำสัญญากับกบไว้นะครับผมนะฮะและมินาโตะเนี่ยนะครับมีธาตุของจักระเนี่ยถึงสามธาตุเลยทีเดียวนะครับได้แก่ลมไฟสายฟ้านะครับผมและธาตุธรรมชาติเนี่ยอย่างยินและหยางนะครับเขาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับแน่นอนนะครับวิชาที่มินาโตะถนัดเนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นวิชากระสุนวงจักรนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับวิชาที่มินาโตะเนี่ยได้รับสมญานามว่านะครับเป็นประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะเนี่ยก็คือวิชานินจามิติเวลานั่นเองนะครับทุกคนนะฮะหรือเทพสายฟ้าเหินเนี่ยนะครับซึ่งวิชานี้นะครับก็จะมีการทำตาประทับเนี่ยไว้ที่ใดนะครับก็จะสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยไปยังจุดๆนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับรวมทั้งนะครับมีดคุไนนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการตาประทับไว้นะครับซึ่งมินาโตะเนี่ยเวลาปามีดออกไปเนี่ยแน่นอนว่านะครับเขาเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยไปตามระยะของมีดคุไนได้นะครับผมนะฮะ แน่นอนว่าเป็นวิชาที่โคตรจะน่ากลัวเลยแหละครับเคลื่อนที่ในพริบตาเลยก็ว่าได้เลยนะฮะในด้านวิชาการผนึกนะครับเขาเนี่ยก็สามารถใช้วิชาผนึกแปดทิศได้นะครับซึ่งวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ผนึกเก้าหางเนี่ยบนตัวนารูโตะเลยก็ว่าได้แล้วครับและอีกวิชาหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิชาคาถาสะกดปิดผนึกซากอสูรนะครับโดยวิชาเนี้ยนะครับเขาเนี่ยใช้แบ่งตัวจักระเก้าหางเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับเอาไว้กับตัวเองนะครับเพราะกลัวว่านะครับตัวของนารูโตะในวัยเด็กเนี่ยไม่สามารถทนรับจักระของเก้าหางทั้งหมดได้นะครับในด้านวิชาเซียนเนี่ยแน่นอนว่าตัวของมินาโตะเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับการฝึกฝนมาอยู่เช่นกันนะครับแต่ว่ามินาโตะเนี่ยเขาไม่ได้รับฝึกฝนเต็มที่นะครับซึ่งเขาเนี่ยใช้วิชาเซียนได้แค่ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือยังไม่สมบูรณ์นั่นแหละนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับและอีกหนึ่งพลังนะครับที่เป็นปัจจัยหลักในการใช้วิชาต่างๆของมินาโตะเลยก็คือนะครับพลังของสัตว์หางนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยที่แบ่งไว้กับตัวเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยเรียกได้ว่านะครับสามารถใช้พลังของเก้าหางเนี่ยได้อย่างดีเลยแหละครับผมนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นพลังในส่วนของเพนหกวิถีนั่นเองนะครับหรือเพนทั้งหกคนนั่นแหละครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเพนทั้งหกคนเนี่ยมีความสามารถโดยเฉพาะตัวนะครับมาดูคนแรกเลยดีกว่านะครับคนแรกเลยนะครับเพนคนแรกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้วิถีสวรรค์นะครับแน่นอนว่าความสามารถของเพนวิถีนี้ก็คือการสะท้อนนะครับและดูดการโจมตีนะครับทุกชนิดนะครับและทั้งใช้คาถาน้ำได้นะครับและใช้อัญเชิญรูปปั้นเทวรูปมารนอกวิถีได้ด้วยเช่นกันนะครับเพนคนที่สองนะครับก็คือเพนวิถีอสูรนั่นเองนะครับแน่นอนว่านะครับความสามารถของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับอาวุธมนุษย์นะครับเครื่องจักรนะครับที่เต็มไปด้วยอาวุธสังหารทั้งหมดเลยนะครับนิวโคงนิวเคลียร์มิสตรง missile นะครับมีหมดเลยนะครับเพนตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าอันตรายอย่างมากเลยนะต่อไปก็จะเป็นเพนนะครับเพนร่างวิถีมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยมีความสามารถในการดึงเอาวิญญาณออกจากร่างนะครับของเป้าหมายนะครับโดยใช้มือสัมผัสเนี่ยที่ศีรษะนะครับรวมทั้งนะครับยังอ่านใจและความทรงจำเนี่ยของคู่ต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับผมนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นเพนเนี่ยเพนวิถีเดรัจฉานนั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้นะครับเป็นร่างที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้มากนักนะครับแต่เป็นร่างที่มีวิชาการอัญเชิญเนี่ยอสูรยักษ์ครับออกมาใช้ในการโจมตีนะครับแน่นอนว่าเราเนี่ยก็เห็นกันแล้วครับภายในเรื่องตัวไหนนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นเพนวิถีเปรตนั่นเองนะครับเพนร่างนี้เนี่ยมีความสามารถในการดูดซับพลังโจมตีวิชานินจาทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่กระสุนกงจักรของเจรยะเนี่ยก็ยังถูกดูดหายไปเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับตัวนี้เนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับมนุษย์ดัดแปลงในดราก้อนบอลนั่นแหละครับผมนะฮะใช้ฝ่ามือในการดูดนะครับผมนะฮะและสุดท้ายครับเพนวิถีนรกนั่นเองนะครับเพนนี้นะครับมีสองความสามารถนะครับได้แก่นะครับการดึงเอาพลังชีวิตนั่นเองนะครับพร้อมกับความทรงจำของศัตรูนะครับและยังสามารถชุบชีวิตเพนร่างอื่นได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับวิถีนรกตัวนี้เนี่ยคอย support เลยก็ว่าได้นะครับในการชุบเพื่อนให้ฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับและนี่นะครับก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเพนหกวิถีนะครับถ้าหากเพนหกวิถีเนี่ยสู้ร่วมกันนะครับแน่นอนว่าสายตาของพวกเขาเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับถ้าหากยืนรวมกันหรือยืนแบบคนละมุมเนี่ยแน่นอนว่าการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากในการโจมตีเพนนะครับเพราะว่าตาของเพนแต่ละตัวเนี่ยส่งถึงกันหมดเลยนะครับแน่นอน จุดๆนี้ลำบากนะฮะแต่นะครับก็มีจุดอ่อนด้วยนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวนารูโตะเนี่ยนะครับอมเพนเข้าไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตุ๋ยซะนะนะครับแล้วก็ตายเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับหรือเนี่ยนารูโตะเนี่ยครับใช้วิชาเซียนกบเนี่ยนะครับในการโจมตีเพนนะครับเป็นการโจมตีเนี่ยที่ชกหมัดอากาศนะครับแต่ว่าก็ไปโดนจริงๆนะและนั่นนะครับแค่เป็นความสามารถของวิชาเซียนนะครับผมนะฮะย้ำนะครับยังไม่ได้ถึงร่างอาภรณ์เก้าหางเลยนะแน่นอนนะครับณปัจจุบันเนี่ยมินาโตะเนี่ยสามารถใช้ร่างสัตว์หางได้อย่างดิบดังดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ครั้งแรกหรือสองสามครั้งอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับแต่ตัวของมินาโตะเนี่ยก็สามารถเข้ากันกับจักระเก้าหางเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถ้าหากตัวมินาโตะในร่างปัจจุบันเนี่ยปะทะกับเพนหกวิธีเนี่ยผมมองว่านะครับตัวของมินาโตะเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องด้านจักระมากกว่านะครับอ่ะสูบเลยสูบยังไงก็สูบไปเลยนะครับประมาณเนี้ยแล้วก็เข้าโหมดเซียนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็นะครับใช้กบนะครับมาสู้ช่วยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ตัวของร่างอาภรณ์สัตว์หางเนี่ยหรือร่างสัตว์หางเนี่ยเป็นร่างที่ค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะเป็นร่างที่ควบคุมจักระของเก้าหางได้นะฮะซึ่งแน่นอนศักยภาพด้านความสามารถต่างๆเนี่ยถูกยกระดับขึ้นหมดเลยนะครับเพนแต่ละตัวเนี่ยนะครับแค่ตัดการมองเห็นหรือว่าตัดช่องทางระหว่างการเชื่อมต่อกันเนี่ยก็คือเสร็จเลยครับถ้าตัวตัวเนี่ยเสร็จมินาโตะแน่นอนนะฮะอารมณ์ในการสังหารเพนของมินาโตะก็จะเหมือนแบบว่าวางอักขระไว้บนร่างกายเงี้ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ warp เพนแต่ละตัวเนี่ยแยกจุดออกไปนะครับแล้วก็มินาโตะเนี่ยก็ warp ตามไปฆ่าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันง่ายนะครับในการจัดการเพนของมินาโตะในร่างสุดยอดของเขานะครับแน่นอนเลยนะครับว่าตัวของมินาโตะเนี่ยกินขาดทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ใครจะมองว่าแอดอวยก็ได้นะแต่จริงๆคือมันไม่ได้อวยนะครับคือแอดเนี่ยวิเคราะห์มาเนี่ยไม่เคยอวยเลยเพราะว่าดูจากความสามารถ ability ของตัวละครมานะครับแน่นอนเลยนะว่าเจอแบบนี้คือตัวของเพนหกวิธีเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับคือแปะอักขระไว้บนตัวแล้วก็ warp ตัวเพนไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้แยกกันไปนะครับมินาโตะ warp ตามนะครับไปกระทืบนะครับตายเรียงตัวเลยนะ <laughs> และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับรวมแล้วนะครับว่าใครเนี่ยเป็นฝ่ายชนะครับจริงๆแล้วคือตัวของมินาโตะนั่นแหละครับในร่างสุดยอดของเขาเนี่ยนะครับน้องๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับแน่นอนว่าความคิดของพี่เนี่ยไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับทุกคนนะฮะสามารถคัดกรองรับรับชมกันได้นะครับและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าอินจนเกินไปนะครับเพราะเนี่ยเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับหากใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ Anime Battle เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย